ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้เรามาส่งตู้กลางลูกค้านะครับนะครับผมนี่กลาง เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม จาก เอกซาวด์ นะครับผมครับนี่ครับผมครับตัวนี้มีปัญหาอยู่ว่าคานรับน้ำหนักกันไว้ครับเราต้องทำการ ตั้งเอาครับผมครับตั้งเอาอย่างนี้ครับผมครับตัวนี้เป็นเสียงกลางตัวใหม่ล่าสุดจาก เอกซาวด์ นะครับผมครับเป็นกลางข้างในสามดอกครับมีครบทุกความถี่ไว้เป็น mid low mid high แล้วก็จะมี high ด้วยนะครับผมลูกค้าจัดมาค่าละแปดนะครับตอนนี้ตั้งได้ค่าละห้านะครับผมครับนี่ฝั่งนู้นก็กำลัง ขึ้นตู้อยู่นะครับผมนี่ขึ้นตู้อยู่ ดีครับวันนี้ก็ใช้ระบบเอกซาวเก็บทั้งหมดครับผมทั้งหมดเลยก็ว่าได้ว่าเป็นพวกขุมพลัง power ครับ เอ บี สามพันหก ทั้งหมดสามแท่นครับคับเบสไอบ้าวอยห้านิ้วสิบแปดนิ้วครับผมทั้งหมดสิบสองดอกครับข้างละสองดอกครับผมครับ ชุดนี้ตอนแรกลูกค้าซื้อมาแบบใช้งานเปิดเพลงเล่นครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับดูครับผมครับจัดเต็มเลยครับเป็นระบบระบบระบบเวทีครับครบเซตไปหมดทุกอย่างครับเพราะว่าลูกค้าเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในการเล่นสดครับผมครับการเล่นสดต้องใช้อุปกรณ์ที่ดีพอสมควรครับผมการวางระบบอะไรทุกอย่างครับต้องเป๊ะจริงๆครับอย่างเช่นระบบไฟครับผมก็เอาตัวใหญ่มาให้ลูกค้าครับตอนแรกลูกค้าเสียบปลั๊กไฟธรรมดาครับผมไฟสายไฟเส้นเล็กทำให้ power ทำงานไม่เต็มที่แล้วก็ไปคัดความถี่วางความถี่ผิดเพี้ยนได้หมดทำให้เสียงมีปัญหาครับนี่เราก็จะมาแก้ระบบให้ทั้งหมดครับตอนแรกลูกค้าก็ตู้ที่เป็นของตองแปดของเราครับพวก เอ สิบสอง มาครับมาใส่ครับงานเวทีครับผมตอนนี้ครับลูกค้าต้องการความละเอียดเพิ่มครับก็จัดไปครับกลางตัวใหม่ครับผมครับ ใส่ชุดนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างครับสำหรับกลางตัวนี้ครับผมตอนนี้ก็อยู่คลิปนี้อยู่กับขั้นตอนการต่อสายระบบต่ออะไรครับผมเรามาชมกันว่า มีอะไรยุ่งยากขนาดไหนครับจากเมื่อกี้นี้เราดูตู้ไปแล้วครับผมครับอันนี้ก็เป็น ชุดปลั๊ก cover นะครับผมครับจากชุดตู้โหลดครับเครื่องปั่นมาครับไฟจะแบ่งเป็นสามเฟสนะครับ นี่เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามครับสำหรับงานเวทีครับผมครับ ดีที่สุดครับต้องเอาไฟสามเฟสมารอที่ชุด power เลยครับเพื่อขนานไฟได้ดีที่สุดครับ ตัวนี้เป็นระบบเวทีต้องใหญ่พอสมควรครับผมครับนี่สายไฟก็เบอร์หกวิ่งไปครับผมครับ ตอนนี้กำลังต่อสายตู้ครับข้างบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ การเล่นสามทางยากนะครับผมข้างบนสายตู้ต้องกลางแหลมต้องแบ่งออกเป็นสองเส้นครับจะเป็นการต่อปวดหัวนิดหน่อยครับผมครับมีเครื่องปั่นครับต่อไฟเครื่องปั่นไปหนึ่งเครื่องครับ แล้วก็วิ่งมาเมนใหญ่ครับนี่เมนใหญ่อย่างนี้นะครับผมนี่คือนี่คือเมนใหญ่ครับ นี่เป็นเมนหลักครับผมเมนหลักคือสายไฟเครื่องปั่นมาเข้าเมนตัวนี้ครับผมครับแล้วก็เมนตัวนี้ครับจะเป็นปล่อยไปหา power ครับผมครับครับอันนี้เฉพาะชุดเครื่องเสียงครับยังไม่รวมชุดไฟครับชุดไฟต้องอีกชุดหนึ่งครับผมจะใช้เส้นเดียวกันไม่ได้ครับผมดูพาไปดูฝั่งนี้ครับนี่ครับอันนี้ก็ เข้าแล้วครับเนี่ยปึ๊บนี่ครับผมนี่ก็เข้าแล้วสำหรับเครื่องปั่นครับผมสำหรับใครที่สนใจงานระบบงานเวทีครับ ก็ลอง พิจารณาดูครับใครอยากได้งานเวทีครับก็ต้องใช้ระบบประมาณนี้ถึงจะเอาอยู่ครับ มือ mix ครับก็กำลัง ทำสายใหม่อยู่ครับโอ้โหครับฉีกเลยครับผมครบอย่างไว้เป็นระบบ สามพันหก สอง สาม แท่นกันเลยทีเดียวชุดนี้ครับสองสี่ผมเอามาขับกลางตัวใหม่ครับ ฝั่งละสองตู้ครับรับรองว่าแรงแน่นอนมือ mix ต้องมือเบาๆหน่อยนะครับสำหรับ power bit ครับผม ดู mix จะมือเบาได้หรือเปล่าครับดูมือ mix ครับผม <laughs> สองสี่ขับเสียงกลางครับเพื่อเพิ่มความพุ่งครับผมครับ power ก็มีผลต่องานเยอะนะครับ สมมติว่า power พันแปดขับเสียงกลาง มันก็จะดังได้แค่พันแปดครับผมเวลาเราเร่งครับ การตกของเสียงอาจจะไม่ไกลสมมติพันแปดตกที่ร้อยเมตรครับผมครับแต่สองพันสี่สามารถดันไปถึงร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเมตรได้ครับผมนี่คือวัตต์ของ power ครับหลายคนถามว่าวัตต์น้อยขับได้ไหมขับได้ครับผมยังขับเบสครับแปดร้อยวัตต์ขับก็ยังขับได้ครับผมแต่การเดินทางของเสียงจะสั้นลงครับสมมติแปดร้อยวัตต์ไปได้แค่สิบเมตรแต่พวกตระกูลสามพันหกร้อยนะสิบ ยี่สิบเมตรยังต่ำหัวใจอยู่นะครับสำหรับชุดนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับหนึ่งความรู้สำหรับใครที่ต้องการเล่นเครื่องเสียงครับผมครับทางด้านระบบขุมพลัง power ไว้เป็นดอกลำโพงครับดอกลำโพงไว้เป็นโครงปั๊ม ก็เล่นได้เหมือนกันครับแต่ เอาจริงงานสดครับมันต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งไหมครับถ้าเล่นเปิดธรรมดาแล้วแค่เปิดเพลงครับสายลายเส้นเดียวครับแต่เล่นสดสายลายเข้า mix สิบกว่าเส้นครับผมสิบถึงยี่สิบเส้นกันเลยทีเดียวครับเราต้องมาทำสาวตรงนั้น boost ความถี่กระเดียงไม่ได้ครับดอกก็มีปัญหาไหมครับหมวกหลุดเห็นไหมครับนี่ครับนี่หมวกหลุดก็คือครับการ boost ความถี่ไม่ตรงความถี่ของตู้ครับผมครับอันนี้ก็เป็นเสียงกลางครับนี่ใหม่ล่าสุดตั้งยิงแขนข้างละแปดครับอันนี้แขนไม่ได้ครับเห็นไหมชุดแขนครับชุดแขนไม่ได้ข้างละแปดเขาได้ผมไปตั้งข้างละหกก่อนเพื่อจะได้จูนครับจูนให้เสียงเบสกับเสียงกลางครับเดินทางพร้อมกันนะครับให้เส้นเฟสต่อกันครับในการทำงานครับจูนแล้วก็ใช้ทั้งหมดสามไมค์นะครับผมสามไมค์คือจุดหนึ่งครับหน้าตู้สิบเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรเราต้องประคองจะต้องดูความแตกต่างของคลื่นของความถี่มันจะมีความแตกต่างเยอะแค่ไหนครับเราได้จะทำ อี คิว กันครับผมครับแต่ตู้ตัวนี้ครับผมทำแฟลตมาแล้วครับแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยในตู้ครับแต่ตู้รวมกันปุ๊บมันจะมีจุดเสริมจุดหักเหมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตู้ยิ่งหลายดอกยิ่งมีปัญหาต่อความถี่ครับเราทำใบเดียวดังแรงแน่นอนครับใบเดียวครับแต่ถ้าเรามารวมหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบครับ รับรองว่าระบบเสียงมีปัญหาแน่นอนครับบางทีอาจจะหายบางทีอาจจะ boost เองโดยอัตโนมัติเพราะว่าการเดินทางของมันมาพร้อมกันเฟสตรงกันความถี่ boost ทันทีครับแต่ตรงไหนที่เฟสหักล้างกันครับความถี่ตรงนั้นหายทันทีครับโดยที่เราไม่รู้ครับผมเราฟังด้วยหูแทบไม่รู้ครับเราต้องใช้เครื่องมือเป็นตัวจับครับเพื่อเราจะดูว่ามันมีจุดหายตรงไหนจุดดีตรงไหนครับแล้วก็ได้มาตกแต่ง อี คิว นิดหน่อยครับเพื่อให้เสียงมันสมดุลกันทุกจุดไม่ว่าเป็นสิบเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรร้อยเมตรจะประคองให้เสียงเดียวกันให้มากที่สุดครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวผมพาดูระบบไปเรื่อยครับเดี๋ยวรอฟังเสียงกันครับผม